อรุณสวัสดิ์จ๊ะเอ๋ อารมณ์ดีเพิ่งตื่นเหรอ เพิ่งตื่นตอนเที่ยงเหรอคะเหรอกินนมแล้วด้วย คุยกับคุณปู่ คุยดิคุยดิคุยกับคุณปู่ เออคุยดิลูก เออ เออ เออเออยิ้มหวานเออยิ้มหวานเออ อืมอืมอารมณ์ดีมากเลยอ่ะ เออยิ้มหวานดิยิ้มหวานหน่อยเออยิ้มหวานหน่อยเออยิ้มหวานหน่อย เอออารมณ์ดีจังเลย นามิจัง เออคุยดิคุยคุยคุย อ่ะคุยด้วยคุยด้วย ยิ้มด้วยยิ้มด้วย เออ ยังไงยังไงกัน เออ ว่ายังไง อรุณสวัสดิ์หรือยังสวัสดีค่ะหรือยัง อืมอืมเออ เออเฮอ คุยดิลูกเอายิ้มหวานเอายิ้มหวาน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  อืม ยิ้มหวานหวานคุณปู่ก็รักไง คุณปู่ก็รักไง เออ หวานใจของคุณปู่ ยิ้มหวานเอออารมณ์ดีจังเลยวันนี้ยิ้มเยอะเลยวันนี้ยิ้มเยอะเลย ยิ้มหวานเยอะเลยอารมณ์ดีมากเลยอะ อารมณ์ดีเออเหอเออเหอร่าเริงร่าเริง <laughs> เบิกบาน อืม เอออารมณ์ดียิ้มดิลูกยิ้ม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  ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวาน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  เอออ่าอ่า โอเค มองกล้องมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยค่ะ มองกล้องหน่อยค่ะ อ่ะคุยดิคุยคุยคุย คุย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 เอ้ยคุยคุยคุยเออส่งยิ้มอย่างเดียวส่งยิ้มอย่างเดียว ไม่คุยเลย ส่งยิ้มอย่างเดียว เออส่งยิ้มอย่างเดียว จักจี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  อารมณ์ดีอารมณ์ดีคุณย่า หลานอารมณ์ดีมากเลยคุณย่า ขายของเสร็จหรือยังคะ